ปราสาทบนเกาะกลางทะเลสาบที่สวยจนคิดว่าอยู่ในหนังดิสนีย์และนี่นะฮะคือปราสาทชิลยองหนึ่งในสถานที่ประวัติศาสตร์ที่ยังคงเหลืออยู่ของสวิตเซอร์แลนด์ ปราสาทชิลยองตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆ ริมทะเลสาบเจนีวา เมืองมงเทรอล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาแอลป์น้ำสีฟ้าใสและวิวหลักล้านทุกองศา ที่นี่นะฮะมีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี เคยเป็นป้อมปราการคุกหลวง วังเจ้านาย เคยถูกกล่าวถึงในบทกวีของจอร์จกอร์ดอนไบรอนจนกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความลึกลับและโรแมนติกของยุโรปนั่นเอง ภายในนะฮะมีห้องต่างๆ มากมาย โถงราชวังเก่า ห้องนอน ของใช้โบราณ เฟอร์นิเจอร์ยุคศตวรรษที่ สิบสาม เดินชมแล้วนะฮะเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในยุคอัศวินเลยเลยฮะ ภาพปราสาทช่วงพระอาทิตย์ตกดิน โดยมีฉากหลังเป็นทะเลสาบเจนีวาและภูเขาโรแมนติกจนอยากหยุดเวลาเลยจริงๆฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบปราสาทสายนิยาย หรือวิวสุดโรแมนติกแบบนี้นะฮะ ปราสาทชิลยองคือที่ที่เพื่อนๆจะต้องไปสักครั้งในชีวิต สวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้มีดีแค่ธรรมชาตินะฮะ แต่ยังมีปราสาทสวยๆแบบนี้รอเพื่อนๆอยู่นะ สนใจเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์กับ Quality Express ทักสอบถามเข้ามาได้เลยครับ